Mango Mojito
ใครเหรอคะอะเอ๊ะ เออ แปลกจริงๆ ฉันได้ยินเสียงกริ่งดังจริงๆนะ ฟังผิดไปเองเหรอเนี่ย
ใครน่ะใครมากดกริ่งเล่นฮะ
หนูเอง
โอ้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจาดูเป็นเพื่อนมินจีค่ะ มินจีอยู่ไหมคะ
อืม น่ารักนี่อืมเป็นเพื่อนมินจีเหรอมินจีมีเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เออ
จาดู เธอมาทำอะไรที่บ้านของฉันเหรอ
เออฉันแค่เดินผ่านมาแล้วเบื่อเบื่อก็เลย
เบื่อเบื่องั้นเหรอ ถ้างั้นเล่นกับฉันไหม พอดีเมื่อวานพ่อซื้อตุ๊กตามาให้ฉันน่ะ
ตุ๊กตาเหรอ น่าน่าสนุกดี <laughs> ฉันก็อยากมีพี่ชายเหมือนกันนะ
ชุดที่ตุ๊กตาใส่อยู่ เขาบอกว่าเป็นชุดที่ราชินีอลิซาเบธเคยใส่ และออกแบบมาเพื่อความทันสมัย ดูนี่สิ กระทั่งกระดุมแต่ละเม็ดก็ทำขึ้นมาอย่างตั้งใจเลยใช่ไหมล่ะ อาจจะเป็นเพราะจ้างฝีมือแมนเชสเตอร์ทำเอง ก็เลยประณีตและมีคุณภาพสูง <laughs> ไม่ใช่แค่นี้นะ ชุดที่ตุ๊กตาตัวนี้สวมก็ทำจากผ้าที่หายาก ชุดนี้นะหายากมากเลยล่ะ
มินจ
เออี
อะไรอีกเล่า
แม่บอกให้เอาของว่างมาให้น่ะ
เออ
เป็นไงน่ารักใช่ไหมโอ้
สวัสดีค่ะพี่พี่
นี่เธอเหมือนตุ๊กตาเลยนะ มีอะไรให้พวกพี่ช่วยไหมพี่ทำต๊อกโบกีให้กินดีไหมเลิกเล่นตุ๊กตาแล้วมาเล่นเกมกับพี่เถอะ
เฮ้ย พี่อะ
มินจี
มินจี
เออ เออมินจีเป็นอะไรเหรอ ฉันทำตัวน่าขนลุกเกินไปเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ พวกเรากำลังเล่นกันอยู่ พวกพี่ๆอย่ามากวนกันจะได้ไหม จะดูเราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเฮ้ย
เอ๋ยเอ๋ย เอ๋ย
มินจี
ยาฮ
ฮะ
ู
อา ฮะ
ไปเล่นอันนั้นกัน
ฮะ
รีบขึ้นมาแล้ว
โอเครู้แล้ว
ฮ่าฮ่าว่าแต่คำว่าพี่ชายน่ะมันหอมหวานแบบนี้นี่เองเหรอ มินจีเธอโชคดีจังเลย
ฮะยังไงเหรอ
เพราะว่าเธอมีพวกพี่ชายที่คอยพูดว่ามาเล่นกับพี่เธอยังไงล่ะ น้องๆฉันน่ะพอเจอหน้าก็ขอให้ช่วยสอนการบ้าน ขอให้เล่นด้วยลบเล้ากันอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเธอพูดแบบนั้นเพราะไม่รู้ต่างหากล่ะ ตอนนี้มองเข้าไปอาจจะคิดว่าดี พวกเขาเอาแต่สั่งให้ทำตามใจตัวเอง เธอไม่รู้หรอกว่านั่นน่ะน่ารำคาญแค่ไหน ฉันอยากจะมีน้องๆที่น่ารักแบบเธอมากกว่า
ฉันอยากจะมีพี่ชายบ้าง ส่วนเธออยากจะมีน้องๆบ้าง ไอ้ถ้ามีใครทำตามความต้องการของเราให้ได้ก็คงดีฮัชชา
ฉันด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
จะจะจะดูมันผิดปกตินะ
มันมันเร็วขึ้นเรื่อยๆเลย
จะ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 ดู
เอ้ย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 มึน
ยายเด็กนี่เล่นยังไงนะถึงได้หลับระหว่างเล่นได้
<laughs> นั่นสินะคะ
โถเอ้ยกลับบ้านดีๆนะคะแม่มินเจ
แม่ชาดูก็กลับบ้านดีๆนะคะ
ที่นี่บ้านจาดูนี่นะ
ที่นี่ บ้านจาดู
แต่แต่ว่า ทำไมถึงอยู่ในร่างของจาดูล่ะ อ้าว
เป็นอะไร ฝันอีกแล้วเหรอ
เออเออคุณป้าคะสวัสดีค่ะ
เหรอคุณป้าเหรอ
เออเออคือคือว่าคือว่าคือแบบนี้ค่ะ
เวจาดูยังไม่รีบเตรียมตัวไปโรงเรียนเองวันนี้ลูกโอเอเพราะอยากจะไปโรงเรียนสายใช่ไหม
เออค่ะหนูรู้แล้วค่ะ
ว้า
มินจีให้พี่เดินไปส่งถึงโรงเรียนดีไหมอะไรอ่ะเมื่อวานพี่ก็ไปส่งแล้วนี่
ว
พูดอะไรกันน่ะผมจะดูแลน้องเล็กของเราเองมินจีชอบพี่ที่สุดใช่ไหม
ฝันของฉันกลายเป็นจริงแล้ว
ถ้างั้นพวกพี่ไปนะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
บายบาย ฮะ
จาดู
เฮ้ย นั่นฉันนี่นะ หรือว่าเธอคือมินจี
เราจะทำยังไงดีฉันว่าที่สนามเด็กเล่นเมื่อวานต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
เอออะไรอะทำไมเป็นแบบเนี้ย
จาดู
ว้าย ว้า อืม นี่มินจี ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้วลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูเถอะ
เธอเอาจริงเหรอ
เธอบอกฉันเองนี่ว่าอยากมีน้องไม่ใช่เหรอ แม่ของฉันเป็นพวกใช้หมัดมากกว่าพูดนิดหน่อย เธอใช้ชีวิตในแบบตัวเองคงอยู่ได้สักพักหนึ่งอะ
แต่ถ้าพวกเรากลับร่างไม่ได้ตลอดไปล่ะ
<laughs> งั้นก็คงทำไม่ได้
จาดู
ชเวจาดู
อุ๊ย
เฮ้ยชเวเฮ้ยชเวจาดูเมื่อวานเธอกลับบ้านโดยไม่ล้างห้องน้ำใช่ไหม
คุณครูคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะคนนี้คือจาดูค่ะ
เฮ้ยชเวจาดูนี่ยังมาล้อครูเล่นอีกเหรอหนึ่งเดือนนี้เธอจะต้องล้างห้องน้ำ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย เธอเถียงครูเหรอล้างห้องน้ำสองเดือนเลย
ก็ได้ค่ะ
ขอโทษนะมินจี
ทำการบ้านที่ครูให้เมื่อวานเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนหยิบขึ้นมากางบนโต๊ะ
ครับ โอ้สมเป็นมินจี
เฮ้ยเฮ้ยสมกับเป็นจาดู
เออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับมินจี
ไม่รู้
ดีล่ะ
มาได้
มินจีวันนี้สนุกมากเลยใช่ไหม
เออ
เออยุนซอกวันนี้สองคนนั้นดูแปลกๆนะว่าไหม
นั่นน่ะสิว่าไงดีอ่ะแบบรู้สึกเหมือนสองคนนั้นสลับร่างกันมั้ง
ยูฮูยูฮู <laughs> ว่าแล้วบ้านมินจีมีเตียงนอนด้วยชอบที่นี่จริงๆเลย
มินจี
พี่ๆของฉันมาเรียกฉันสินะ พี่คะมินจีไปแล้วค่ะ
<laughs> มินจีรามยอนพี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอนี่อย่าตีไข่ในรามยอนนะ
ฉันว่ามันแปลกๆนะ ตอนนี้ฉันควรจะได้รับความรักมากมายจากพี่ๆสิ
มินจีหยิบน้ำให้หน่อยสิ
อ๋อเอาแป๊บนึงนะเออพี่นี่น้ำนะ
ขอบใจนะแล้วก็หยิบขนมตรงนั้นมาให้หน่อย
พวกพี่เอาแต่สั่งให้ฉันทำอะไรให้เอ้ยโมโหแล้วนะ
มินจี มินจี
เรียกหนูเหรอพี่คนเล็ก
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
พี่สวมนาฬิกาอยู่ที่ข้อมือนะ
อ๋องั้นเหรอจริงด้วยสิว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ มินจีรามยอนพี่ยังไม่เสร็จเหรอ
อ่าเปล่าเปล่าเสร็จเสร็จแล้ว โอ๊ย เอ้ยล้นแล้วล้นแล้วอุ้ย อุ้ย โอ้ยล้น
โอ้ <laughs> วันนี้รายการนี้สนุกจังเลยอ่ะมินจี รามยอนพี่ล่ะ มินจีน้ำพี่ล่ะมินจีตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้น้องกำลังเจ็บอยู่ไม่เป็นห่วงแล้วยังจะสั่งฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
มินจีเป็นอะไร
ฉันบอกว่าจะไม่ทนแล้วเฮ้ย
โอ้ สนุกไหม มีมี่
อืม วันนี้พี่อ่อนโยนมากดีมากเลยค่ะ
เอ้ยเบบีล่ะ ผมก็ชอบ วันนี้พี่เหมือนเป็นคนละคนเลย <laughs> อ่ะการบ้านมีมี่ทำเสร็จแล้ว คราวนี้มาเล่นกับเบบีไหม
มีมี่พี่เป็นพี่เธอนะเบบีพี่เป็นพี่นายไง
เอ๊ะ โอ้
มินจ
อ้าแม่จ๋า
ี มัน
อ้า เดี๋ยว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 ก่อนสิจะดูมีอะไรเธอปล่อยฉันแล้วค่อยๆคุยกันนะอ้าอ้าอ้า
มินจีฉันทนไม่ไหวแล้วฉันอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม
อ้า อ้าอ้ามึนมึนมึนอ้าอ้าอ้า
ฉันคิดถึงพ่อกับแม่ด้วยแล้วก็คิดถึงน้องๆฉันด้วย
ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมจะทำไง
ไม่มีทางจะ
อ้า อ้าอ้า
จะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมต้องสำเร็จฉันจะกลับ
กลับ
เออ เออ เออเอออะไรอ่ะ นั่นฉันนี่ เอ้ย ล้มเหลวอีกแล้วเหรอไม่เอา
อย่าดูคราวนี้จะทำไงดี
ไม่รู้สิ
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
Mango Mojito
흘러가는 시간, 지나가는 오늘.